สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่โครงการลุมพินี พาร์ค รัตนาธิเบศร์นะครับ ห้องนี้จะอยู่ตึก D Dock ชั้น ยี่สิบห้า ครับ เลขห้อง สามสองหกทับสี่ศูนย์หก ครับ ก็เป็นห้องไซส์ขนาด ยี่สิบสาม ตารางนะครับ อ่าเข้ามาก็จะเจอเฟอร์นิเจอร์ โซฟา แล้วก็มีชั้นวางของนะครับ แล้วก็ตัว ทีวีเนี่ยจะเป็นไซส์ สี่สิบสอง นิ้ว พร้อมกับชั้นวางของ built-in สวยๆเลยครับ ห้องนอนจะเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับ และจะมีแอร์ในห้องนอนอยู่หนึ่ง หนึ่งเครื่องครับ ก็ ที่นอนเนี่ยก็จะมีผ้ารองกันเปื้อนแล้วก็ ตัวตัวฟูกอะยังไม่ได้แกะพลาสติกเลย ตัวหัวเตียงจะ built-in ให้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ห้องนี้ built-in อย่างสวยมากๆเลย แล้วก็จะมี มีกระจกเครื่องแป้งนะครับ built-in ตรงนี้ให้ ส่วนตัวห้อง อาครัว จะมี โต๊ะทานข้าวพร้อมกับเก้าอี้หนังสองตัวนะครับ สามารถเปิดปิดไฟได้ อันนี้ built-in มา ห้องค่อนข้างสวยเลย ตู้เย็นให้หนึ่งเครื่อง แล้วก็มีไมโครเวฟครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัว ห้องน้ำจะแยกโซนแห้งโซนเปียกนะครับ ก็จะ มีตัวกระจกฉากกั้นอาบน้ำ แล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นครับผม ห้องค่อนข้างสวยนะครับ ตัวระเบียงห้องวิวจะหันไปทางฝั่งเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ครับ ฝั่งนั้นจะเป็นเซ็นทรัลซึ่งวิว ค่อนข้างโปร่งโล่งสบายครับ ไม่มีอะไรมาบังวิว ก็ลม ค่อนข้างเย็นเลยแหละ ห้องนี้ปล่อยเช่าที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าสนใจสามารถติดต่อขอดูห้องจริงกับผมได้นะครับ ก็ตามลิงก์ตามประกาศที่ผมทิ้งไว้เลย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ